หรือว่าสู้แล้วแบบเล่นไม่เลิกอะไรอย่างงี้ป่ะพูดได้ป่ะ
กวนจริงไม่ใช่เหรอครับ
ก็มีบ้างก็มีบ้างแต่ก็ตามเขาก็มองว่าตาม
ผมว่าผมฟังจากในวอลนะ
story
ผมก็เป็นแก๊งที่โดนเหมือนกันแล้วผมมาโดนมันกระทืบด้วยผมเนี่ยหนักกว่ารอวันเอาคืนของผมอยู่แล้ว
แต่ผมไม่รู้ว่า SMD ชุดเนี้ยมันเก่งเพราะอะไร
เออ อีกอย่างที่ผมพูดหน้าสภามันก็ไม่ใช่เรื่องจริงนะที่แบบว่ามาอยู่ SMD พอแก๊งน้องไม่อยู่ไอ้เหี้ยแก๊งผมมันอยู่ปกติแต่ว่าผมอะมาเข้าเพราะว่าถ้าไม่เข้าผมจะโดนกระทืบไอ้เหี้ย
จะโดนกระทืบหนี หนี
เออ เพราะว่าเมื่อวานมันก็ story มันก็อยู่ตอนใน stream ทั้งหมดในทั้งพี่ตอทั้งผม ก็มีให้ดูหมดใน stream ที่ผมไปเพราะไม่หวังไง ถูกปะล่ะ
Stream ก็มี
แก๊งผมอยู่ครบมันก็อยู่ไม่ครบ แต่ที่เมื่อกี้ผมเล่นแบบว่ายอมจ่ายหรือยอมอะไรก็เพราะว่าเพื่อให้
You were moved.
story SMD มันได้เดินต่อไปเรื่อยๆไงมันก็สนุกกว่า
Hey, wake up. Sound resumed.
ครับพี่ต้า
ฮัลโหลพี่ตั้มครับพี่
ครับพี่ต้าก็ stream อยู่เหมือนกันครับพี่
อ๋อตีมอยู่นะพี่ตีมอยู่นะ อ๋อ
โอเคครับพี่
แล้วพี่ตั้มไปอยู่แต่ไม่ได้ได้ไงแต่ผมเซอร์ไพรส์มากเลยนะ
เขาบอก spoil แบบโอ้โหไม่ได้ spoil แบบอันนี้
คือ
Sound muted.
ครับ
ผมอันนี้ครับ โดนเนี่ยครับไฟบังคับครับไฟบังคับ
อ๋อพี่ตั้มบังคับเหรอไม่งั้นโดนตีเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
โอ้มีงี้ด้วยเหรอ เออ
เดี๋ยวจะสู้ครับตอนเขาว่างแกบ้างพอดีครับเขาก็เลยแบบเห็นผมงอมมันเขาก็เลยชวนไปชิวๆกับไอ้หวังครับ
นึกออกเห็นว่าเรากำลังแบบหมด passion ก็เลยชวนไปหาอะไรชิวๆเล่นๆมันๆ
อาจจะ หรือไม่เอาจริงๆแล้วผมว่าอาจจะไม่ใช่งั้นครับอาจจะแบบแค่อยากหาส้นตีนเพิ่มให้เฉยๆเอาผมไปกระทืบเซอร์เขาก็จะรู้ว่าผมอยู่นั่นปุ๊บนั่นแหละโดนอีก
แล้วนี้อย่างนี้ดูท่าทางแล้วเซอร์เขาไม่ค่อยพอใจป่ะอย่างเงี้ย
เขาก็เดี๋ยวเขาก็มาลงที่ผมไงครับพี่ตา
แต่ตอนแรกเราขอไม่รู้ไม่แน่ใจคุยกันตอนแรกเราเพื่อนกันป่ะเราเพื่อนกันป่ะ
ผมก็เซอร์เหรอครับไม่นะ
อ่า
ไม่เอาจริงก็ไม่ผมก็ปากตอแหลไปงั้นแหละครับ ไม่มันด่าผมทุก story อยู่แล้วพี่ต้าผมจะไปเป็นญาติดีกับมันเรื่องอะไรอ่ะ
<laughs> อ้าวแต่วันนี้
เอาบาผมพูดตรงๆ
แข่งกันน่ะไดมอนเฮดกับเซอร์ก็พากันมาบอกผมว่าขอแข่งวันนี้เลยอ่ะ
ด้วย อ๋อเรื่องแข่งอ่ะใช่ใช่ครับเรื่องแข่งผมไม่รู้เพราะว่ามันคนละส่วนคนละชุดกันเลยเพราะว่า
แล้วตอนแข่งอ่ะเขาก็มาบอกผมว่าเดี๋ยวเขายื่นไดมอนเฮดเนี่ยผมก็นึกว่าแบบไดมอนเฮดจะช่วยให้เขารอดพ้นจาก
อ๋อ
story พวกนี้
ไม่ น่าใช่นะครับเพราะว่าตั้งแต่ที่เล่นมากับเซอร์เนี่ยผมยังไม่เคยชนะเซอร์เลยแล้ว ผมพูดตรงๆผมก็เขาเรียกอะไรไอ้มาเฟียเหลี่ยมได้เหลี่ยมไปก่อนครับตามบังบอลพูดใช่
เดี๋ยวก่อนตอนนี้เอาตัวรอดก่อน
ถูกต้องครับผมจะไปอะไรกับเขาผมจะไปญาติดีทำไมผมมันไม่ได้ผมไม่ได้รู้จักอะไรกันมาอยู่แล้วด้วย ถ้าตาม
แต่
story พี่เข้าใจไหม
ตาม story ตาม story
ผมก็พูดไปเรื่อยตามสไตล์ผมอยู่แล้วจริงๆแล้วอ่ะ
แล้วตอนแรกอะพอชวนกันมาคุยเรื่องแข่งเสร็จปุ๊บเซอร์เขาบอกผมว่าขอยื่นเหรียญไดมอนด์เฮดหน่อย
แต่ว่ามันมายื่นผมทำไม
พี่กับสภายังคุยกันเลยว่าไอ้เหี้ย
แก๊งมีเป็นร้อยแก๊งมีเป็น10 20มันเรียกยื่นผม
มันจะช่วยการหนีเสียไม่ได้ อะไรคิดอย่างนี้หันไปดูเอ้าไอ้ตั้มอยู่เสียไม่ได้นี่หว่า
เพื่อ ผมก็งง
แต่สรุปก็คือตาม story คิดว่า เราซวยต่อแล้วแน่นอนแล้ว
แต่ผมไม่ได้นี่ผมบล็อกแค่ SMD เอาจริงๆแล้วอะ ผมกลัวแค่ SMD ตอนนี้อันนี้ถ้าพูดกันตรงๆอะครับ
สรุปก็คือ พูดตรงๆที่ SMD มันน่ากลัว
สู้ใช่ครับยิงสู้ไม่ไหวครับ
หรือไง ไม่ไหวต้องปล่อยก็คือ SMD นี่ต้องปล่อยไปก่อนหลีกได้หลีกไปก่อน
พักฟื้นครับพักฟื้นต้องพักฟื้นก่อนน้องในแก๊งไอ้หลอนอยู่ครับ ครับผมต้องนี่อยู่ต้อง
แล้วเขาจะกลับมาไหม
อุ่นเครื่องก่อนครับ
แล้วน้องก็กลับมาไหม
หมายถึงไงครับไม่น้องผมอยู่กันอยู่แล้วพี่ผมก็แค่พูดเพื่อให้ story มันดำเนินได้ด้วย SMD ครับ
เออ
ใช่
อ๋อเออฝากไม่งั้นเดี๋ยวสมมตินะผมเขามองเป็นเรื่องของโดนลงโดนลุมอะไรอย่างนี้เขางอมเปล่า
โอ้ลุมอะไรผมยังจะโดนเขากระทืบอยู่เลยใครมาลุมผมไอ้ง่ายนะไดมอนด์เฮดจะไปพวกกับใครก็มีแหละไอ้แก๊งโกโลโกโซยไอ้ขอยเปียน็อตเชสนะที่มันไม่อยู่แหละมีอย่างนั้นแหละครับพวกผมอะ
แล้วเราเคืองไหมเราโดนด่าฟรีเมื่อกี้โดนเคืองไหม
ไม่เป็นไรมันด่าผมอยู่แล้วเซอร์อะ
ด่า เออมันด่า
เพราะว่าทุก story ไอ้พวกไอ้เฉินอะไรมันก็ด่าผมตลอด
โอ้
ใช่ผมไม่ได้นี่อยู่แล้วครับ
แล้วตอนนี้คือเขาได้ชุดโค้ทเข้าไปช่วยชุดหนึ่งอยู่นะพี่เห็นนะแบบใช่ไหม
ไม่รู้ผมไม่รู้เลยครับอันนี้
ก็น่าจะแข็งอยู่ไหม
ก็
เอาแต่มุมตั้มก็คือผมโดนจี้อยู่แล้วล่ะ
ถ้า เกิดแข่งเขาต้องลั่นกับ SMD แล้วพี่
นี่
ผมไม่รู้อะเนี่ย
แล้วทำไมคิดว่าแบบมันเพราะของมันห่างเหรอทำไมเซิร์มถึงไม่ไหวกับ SMD หรือว่าเขาไหวแต่เขาไม่อยากสู้
ไม่รู้เลยครับ
หรือว่าสู้แล้วแบบเล่นไม่เลิกอะไรอย่างงี้ป่ะพูดได้ป่ะ
เล่นไม่เลิกนี้มันก็
สมมติพี่ชนะตั้มแต่ตั้มเล่นไม่เลิกพี่ก็รำคาญกันนะหรือว่า
ไม่แต่ ว่าจากที่ดูมาจากที่ฟังมาเขาก็ กวนจริงไม่ใช่เหรอครับ
ก็ควรเขา
เซอร์
ก็มีบ้างแต่ก็ตาม
ผมว่าผมฟังจากในวอลนะ
เขาก็มองว่าตาม story เขาพี่ว่าเขารับได้ แต่แค่เขารู้สึกว่ามัน น่าจะอารมณ์เดียวกับตั้มน่าจะเคยรู้สึกก็คือมันไม่เล่นไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเล่นไม่เลิกคิดอะไรไม่ออกก็บอกกูอ่ะประมาณนั้นป่ะ
เนี่ยมันก็ feel เดียวกับที่ผมโดนนั่นแหละเล่นไม่เลิกแต่ว่า แหลมอะไรก็ยังแหลมแหลมอยู่ยังมีความเห่าอยู่
แต่ของในมุมตั้มคือว่าถ้าเผื่อเขาแต่เสียไม่ได้มันก็สะกิดเขาตลอดนะแต่มันสะกิดติดง่ายไงใช่ไหม
ใช่ก็เป็นเหมือนพวกผมนะครับก็เลยโดนเรื่อยๆก็คือพวกไม่ยอมคนเพราะว่าปกติเราไม่แพ้ไงแล้วก็แบบ
นึกออก
มันก็สู้มืออะพี่ทำไงได้อะคนปกติ
มันก็พูดตรงๆมันก็เหมือน
เราเจอคนที่มันไม่ปกติเราไม่ใช่พวกยอมอะพี่มันพอเราโดนเราก็เอาอะจนสมมุติถ้าเกิดเราทำจนมันไม่ไหวเดี๋ยวมันก็เป็นเหมือนผมเองที่ไปไม่ไหวแล้วยอมแล้วของจริง
อ่า
คือมันต้องโดนจนน่วมอะเพราะว่าผมอะแพ้ SMD ประมาณ6-7 story แล้วมั้งติดกันแบบสกอร์ศูนย์อะ
แล้วมันเป็นประเด็นตอนนี้เป็นประเด็นอยู่คือไม่ไหวจนเขาต้องย้ายไหม
ย้ายเรื่องอะไรครับไม่
ยุบไหมยุบไหมย้ายไหม
กับแก๊งแก๊งเดียวเหรอครับอันนี้มันก็อยู่ที่ภาพจิตใจแล้วพี่ไม่รู้ว่าเขาจะรับไหวไหมคือเล่นจบเล่นไม่จบอันนี้ผมพูดตรงๆไม่ได้ ว่างั้นว่างี้นะ
อันนี้แบบพูดแบบกลางๆพูดแบบคนดูแล้วกันอ่ะคนดูแล้วกันมุมประเทศคิดว่าเขา
ไม่ต้องมุมประเทศอ่ะผมก็เป็นแก๊งที่โดนเหมือนกันแล้วผมมาโดนมันกระทืบด้วยผมเนี่ยหนักกว่าเพราะผมมาโดนทั้งเซอร์เพราะรอบล่าสุดเซอร์มาขอเล่นกับผมเพราะว่าแพ้
อืม
SMD รอบไปก่อนไอ้ล่าสุดของผมอะนะผมมาโดนทั้งเซอร์ทั้ง SMD ผมมาไม่ชนะมาทั้งคู่เลย แต่ว่าถ้าเกิดผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะผมก็รอวันเอาคืนของผมอยู่แล้วแค่นั้นเอง
ก็ไม่ได้ถึงกับแตกถูกไหม
ไม่
ในมุมเราก็เลยคิดว่า
มันขึ้นอยู่กับคนในแก๊งอ่ะแต่คือ
เซอร์ไม่น่าจะโดนจนย้ายป่ะหรือว่ายังไง
ถ้า มันทำไมถึงมีเรื่องย้ายเมื่อกี้หน้าสภาเขายังเขาบอกเขาสนุกเขาอะไรอยู่เลย
ดูเหมือนกันเป็นคนดูพิมพ์
เขาจะย้ายแล้วเลย อันนี้ผมไม่รู้เลยอะแต่ว่าผมว่ามันก็ ยังอยู่ที่จุดที่ไม่ได้ แล้วแต่คนอ่ะพี่แล้วแต่ว่าเคยเล่นแบบไหนมาผมไม่รู้เลย
นะ
แล้วถ้าเป็นแบบพี่ต้าล่ะครับแบบเป็นอาเทน่าอย่างเงี้ย
อ๋อ
แรงกดดันที่มีอันนี้รับไหวเวลไหนครับเต็ม5ให้เท่าไหร่ครับ
ผมว่า <coughs> ผมที่ไม่อยากพูดมันยุคนั้นเนาะผมมันก็ต้องคุมน้องอยู่มันก็ต้องคุมน้องอยู่
น่า
ยุคนั้นตั้มจะรู้ว่าถ้าคุมไม่อยู่มันแตกหมดแหละมันแตกหมดแหละ
ก็พังดิครับ
ใช่ครับมันพังยุคนั้นก็พัง
เตรียมนับตัง OC ไอคิดเรื่องอาวุธได้เลยว่าชิ้นเท่าไหร่อะไรพวกเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
ไม่แต่ว่าถ้าเซอร์เรื่องปืนอะไรเขาน่าจะมีครบแล้วหรือเปล่าไม่ใช่เหรอครับ
ผมว่าเขาไหวเขาไหวแต่ว่าแค่สภาพจิตใจเขายังไม่ไหว ว่าแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเรื่องอุ้มเรื่องอะไรขนาดไหนนะแต่ถ้าเปิดเป็นไฟตรงที่มันปืนเท่าเนี้ยเหลือแค่ไหวแล้วอะแต่ผมไม่รู้ว่า SMD ชุดเนี้ยมันเก่งเพราะอะไรเว้ย
ต้าถ้าเป็นแบบนี้ขอหักเงินเดือนนะ
เก่งเพราะมันเล่นกันมาพักหนึ่งแล้วหรือเปล่า
โอ้ ถ้าเอาแบบที่ผมคุยกันนะ SMD มันเป็น feel เหมือน Diamond Head season ก่อนอะที่แบบ มันจูนกันจนมันเล่นกันทุกอย่างมันจูน
ใช่ ใช่
มันปรับมันทำอะไรทุกอย่างแบบที่มันมีตะกิดที่มันคอยแบบ
ใช่
เขาเรียกอะไรอะพี่กิจมันเนี่ยหมดอะเขาเรียกอะไรขู่เข็นคนไหนไม่เล่นเอาออกอะไรแม่งเล่นทุกอย่างแบบ
เออ
มันจนจูนกันติดแล้วอะ โอ้มันก็ไม่แปลกที่เขาแข็ง
เออ
ส่วน ของเซอร์ผมก็ไม่รู้ผมเพราะจริงๆผมก็เล่นตอนนี้ ผมเล่นไม่ได้อยู่ tier บนไงผมก็เล่นอย่างผมเจอเกตเจอ
เออ
ทีเด็ดอย่างเงี้ยผมอะไรอย่างเงี้ยผมไปเรื่อยอ่ะผมแพ้ เซอร์5-0บ้างผมแพ้ SMD 5-0นะคือมันยังคนละ tier ผมก็ไม่ค่อยยังไม่ได้ค่อยสนใจสักเท่าไหร่เพราะว่า ตัวผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ที่ไม่รู้ก็เพราะว่ามันยังไม่ไหว เฉยๆพี่
เออโอเคงั้นน่าจะประมาณนั้นพี่ว่าแต่พี่ว่าเขาอยู่ไหวแหละเขายังสนุกอยู่เขายังสนุกอยู่ แต่แค่วันหนึ่งที่เขารู้สึกว่าไม่สนุกแล้วเนี่ยมันถึงจะเริ่มเข้ากระบวนการของการงอมแล้วก็
ไม่แต่ว่าเขาเพิ่งโดนมา4-5เองไม่ใช่เหรอเท่าที่ผมจำได้
4 ต่อ 5
story ที่ประกาศหมายถึงว่าไฟตรงปะไอ้ story เมื่อไม่กี่วันก่อน มันก็จะชนะแล้วนี่
อ่าฮะ เนี่ยแต่คนดูบอกว่าเซอร์ก็แข่งนะไม่เคยแพ้ MD ห่างเลยนะ4-5 5-4ตลอด
เออถ้าสกอร์นั้นนะเป็นผมยังไงผมก็เอาจนชนะแล้วเอาจริงๆนะ
สภาพจิตใจป่ะมันน่าเบื่อป่ะ
มัน สกอร์นิดเดียวเอง
เนอะ
ก็ถ้า
และถ้าชนะ
เอาแต่ว่า
MD หยุดไหมหยุดไหมไม่หยุด
อ่ะพี่ ถ้า4-5 5-4มันก็ต้องวัดความแข็งแล้วก็เหมือนตอนผมโดนสเต็ปโหดอะผมก็โดนมัน ประมาณเท่าไหร่6-7 story เรื่อยๆที่ผมแพ้แม่งเรื่อยๆเล่นก็เล่นเล่นก็ฮึดอะ
เออ แก้ว
อืม แต่ว่าถ้าผมเป็นเซอร์ผมก็คงเอามั้งแต่ถ้าเป็นอุ้มอาจจะยากใช่ไหมเพราะว่ารอบก่อนมันอันนี้ใช่ไหมครับ
รอบก่อน
ไอ้รอบก่อนมัน fight ในวงแต่ว่านี่มัน
ฟรีปืนใช่ฮะ มันปืนทุกกระบอกด้วยรอบที่เซอร์เขาเล่นได้อะ น่าจะไม่ครบน่าจะไม่ยังไม่ครบยังงัดร้านไม่พอเขาคุยผมอยู่ยังไม่ได้มีเวลางัดร้านงัดท่าอะไรเลย <coughs> จริงๆก็อยากให้เสียไม่ได้ให้เวลาเขาอีกหน่อยนึงประมาณนั้น ส่วนจะให้เขาก้มอะเขาก็ก้มแหละแต่คนเราอะเล่นเกมแม่งต้องขนาดไหนใช่ป่ะพี่อันนี้เขาพูดกับผมตรงๆนะเราเล่นเกม <laughs> ไม่ต้องขนาดไหนเลยว่ะพี่แบบต้องแบบนายท่านเลยป่ะเนี่ยหรือ
ผมไม่รู้ว่าแต่ว่าถ้าอย่างผมอะผมไม่รู้ว่าเขาว่าเล่นเล่นที่ไหนมาไอ้ผมอะไม่รู้ว่าเขาอะเคยอยู่ในจุดที่
แต่ก็มีกวนๆอยู่นะ
ทำคนอื่นระดับไหนแต่ว่าผมอะตัวผมเองอะรู้ว่าเราอะทำเขาระดับไหนเราก็เลยเข้าใจได้ว่าแบบ มันคืออะไรอะแบบ มันอยู่ในสเกลได้แหละที่แบบโดนอะที่มันโดนอะอย่าง SMD มันก็โดนมาอย่างนี้เยอะมันก็เปลี่ยนคนมา ไม่รู้เท่าไหร่แล้วเหมือนที่ผมชอบล้อเลียนมันว่า เปลี่ยนอาวุธแบบว่า
เปลี่ยนกี่เซตแล้ว
เออที่มันเปลี่ยนอาวุธไอ้เปลี่ยนคนยกเซตแล้วพี่ตอก็ต้องไปดันอาวุธให้คนนั้นคนเนี้ยโดนสูบอาวุธฟรีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ว่าเชื่อเหอะถ้าคนเป็นที่หนึ่งหรืออะไรอ่ะเอาแบบพูดกันแบบไม่เนี้ยเป็นผมผมก็เล่นอย่างเงี้ยไม่พ้นใครหรอกอ่ะผมพูดตรงๆเลยมันก็ทำอะไรก็ทำอ่ะคือมันมีเหตุผลให้ตัวเองอยู่แล้วอ่ะ ให้ได้ตีให้อะไรอยู่แล้ว
นั่นหมายความว่าถ้าเป็นเราเป็นในจุดเดียวกับ SMD ก็คือมันมีสองทางเลือกแล้วระหว่
ใช่ ใช่เอาผมถามจริงนะเมื่อกี้
<coughs> าง หาตีแบบเนี้ยกับไม่ตีเลย
เราก็ทำอยู่แล้วพี่ คือถ้าเกิดคนมันตีได้คนมันชนะมันก็ยิ่งสนุกอะพี่ยิ่งแบบ อีกฝั่งหนึ่งมันสู้มือนิดๆหน่อยๆอะผมก็ยิ่งทำอะมันก็ยิ่งทำอะ
มันก็จริงอะนะ
ผมพูดถูกไหมพี่เล่นเราเล่นเป็นที่หนึ่งสมมติเราขึ้นมาเป็นที่หนึ่งชนะปุ๊บแล้วเนี่ยพี่จะ
ก็จริง ใครหือใครอือใครกิ้งหน่อยนึงกูเอาแล้วไม่ให้เกียรติกู
พี่จะปล่อย เออ จริงพี่ เพราะว่า ถ้าอยู่ในจุดนั้นเหมือนกันเขาก็น่าจะเข้าใจในจุดนั้นอยู่แหละ คือผมน่าจะพูดได้แหละเพราะผมก็โดนอยู่เหมือนกันที่เขาบอกว่าโดนเซอร์ตีไม่รู้กี่ story โดนเหมือนกันกูโดนเหมือนกันไปนับได้เลย โดนเหมือนกันโดนหนักกว่าด้วยไม่มีสกอร์เลยประมาณ6-7 story แล้วไม่มีเลย
แล้วมันเป็นไปได้ไหมที่แบบว่า จะจัดแล้วตีเคลียร์แผลจริงๆทั้งที่เรารู้อยู่แล้วมันไม่มีหรอกเคลียร์แผลนะแต่ว่ามันคิดว่ามันมีภาพบ้างไหม
ถามว่ามีไหมพูดจริงคือก็ต้องหลีกร้อยอะพี่ก็เหมือนตอนเนี้ยอย่างแก๊งผมทุกรอบนะที่แบบไปโดนมันอะก็เพราะว่ามันไม่หลีกไง
มุมเรา
มันก็โดน ไปมึนไปมึนไปอะไรเงี้ยมันก็ไม่แปลกมันก็จะโดนอีก พูดยากพี่จบร้อยอ่ะ มันมีไม่จริงหรอกผมว่า
ถ้าตั้มเป็นแค่ player เฉยๆไม่ได้เกี่ยวข้องกับมาลีคิง
แล้วตอนนี้แบบ คนดูนี่คือลำกัน สุดๆแล้วนะ
หรือเครือสตาร์อยู่ในสภาวะแบบเซอร์
ทั้งสองฝ่ายนะ
ทำไงอ่ะ
ตั้มจะยังคิดแบบนี้อยู่ไหม
ต้องบอกว่าตอนนี้ตั้มไม่เกี่ยวแค่หนีร้อนมาหาร่มเฉยๆหาร่มเงาเฉยๆ
แป๊บนึงนะ
โอเคตามนั้นตั้มเมืองหน้าเปิดแล้วเจอกันจ้ะ
โอเคครับพี่ โอเคครับ เดี๋ยว เมื่อกี้เดี๋ยวมึงอ่าน
Sound muted.
donate ให้ฟังดู donate จริงจังแป๊บนึงเดี๋ยวนึงนะ ถ้าตั้มเป็นแค่ player เฉยๆไม่ได้เกี่ยวข้องกับมานีคิงหรือเครือสตาร์อยู่ในภาวะแบบเซอร์ตั้มยังจะคิดแบบนี้อยู่ไหม อืม เซอร์ก็เคยผ่านจุดนั้นมา พูดไม่ได้หมดอะ ไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่าเอาเท่าที่ไหวเนาะ โอเคไหม อืม เซอร์ยังจะมาตีตั้มอยู่เลยถูกไหม เพราะอะไรกันล่ะ มันก็แล้วอย่างที่ผมบอกเลยมันก็แล้วแต่คนแค่นั้นเลย ผมอยู่เอาจริงเอาจริงๆผมเข้าใจนะผมอยู่กับ พี่คิงพี่มารีหรืออะไรเงี้ยแต่กูก็ไม่ได้ว่าไม่โดนด่าหรือว่าผมไม่ได้ไปรักอะไรกับ SMD นะครับเอาจริงๆแล้วน่ะ ก็โดนอยู่ตลอดอ่ะอันนี้ถ้าเกิด ถามโยงเรื่องตรงนี้ปุ๊บแล้วมันเป็นเรื่องข้างนอกด้วยอ่ะ บางทีมันเป็นเรื่องที่แบบไม่ <laughs> มันต้องพูดกันได้หมดอ่ะมันไม่อย่ามาถามผมเลยเออ ไม่ เปิดยังไง เซอร์เอาผมก็ถึงบอกนี่ไงว่าถ้าผมเป็นเซอร์อะแม่งสกอร์มันสูสีแล้วมันอีกนิดเดียวแล้วอ่ะ จริงๆมันอีกนิดเดียวแล้วอ่ะ อีกอย่างหนึ่งแบบว่าถ้าพูดกันตรงๆเลย เซอร์ก็เป็นแก๊งเหมือนเป็นแก๊งที่เป็นเหมือนเจ้าของประเทศได้อะไรได้ สมมุติว่า เล่นที่นั่นเล่นที่นี่ที่ไหนอ่ะ มันก็ซัดกันแทบอย่างนี้ตลอดอ่ะ ก็เหมือนเมืองไอบอลอะซัมเมอร์เมืองกี้คิงมันก็ซัดอยู่กับLK อยู่นี่มันก็ feel นั้นอยู่อะ ถูกไหมล่ะ อืมอีกอย่างกูไม่รู้หรอกครับเพราะสุดท้ายแล้วว่า กูก็โดนมันอยู่เลย SMD อ่ะ แล้วกูก็โดนมึงด้วย เออคือจะไปไหนก็ได้แหละแต่ว่าเดี๋ยวขอแก้ก่อนยังไม่ให้อย่าเพิ่งรีบไป ยังไม่ได้แก้เลย รอก่อนรอก่อน เคลดีเดโดนตีจนหลอน ก็ถึงบอกว่าแต่ละที่มันก็ต่างกันผมพูดแบบเท่าที่รู้นะอย่าง Triple S อยู่อีกเมืองนึงก็เป็นโนหนึ่งถูกไหม อย่าง KOD อยู่ก็เป็น top คือพอมาสตาร์อะไรเงี้ย มันมีตัวเฮี้ยนเยอะมีเดอะบอสสายฟ้าอย่างเงี้ยมีเดอะบอสหมึกเงี้ยมีเดอะบอสเขืออย่างเงี้ย มันเยอะแล้วพอมันโดนหรืออะไรอะ แต่ละที่แต่ละต่างคืออย่ามาเนี่ยพอถามเยอะเดี๋ยวมันก็เป็นเรื่องเป็นราวให้กูพูดน่ะ ถูกไหมจะให้กูทำยังไง สุดท้ายมันตีกันจนเลื้อรังไง แล้วถามว่าทำไมที่สตาร์ดราม่าเยอะเอาไอ้เหี้ยก็คนดังมันเยอะมึงให้ทำไงอะ ถูกไหมล่ะถ้าช่วงก่อนหน้าเนี่ยคนดังมันเยอะมึงจะเถียงกูไม่ได้มันมีแต่ ก่อนที่ลง TikTok ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่นครดาราถูกไหม ตอนนั้นสมมุติแต่ก่อนผมตีทีนะแฟนคลับ KOD บ้างล่ะแคมแฟนคลับพี่ผีอ่ะมีพี่ผีมี KOD มี SMD มีแบบพวกของหมึกอะไรเงี้ยเต็มไปหมดอ่ะตีทีคนดูแม่งเท่าไหร่อ่ะ 4-5 พัน 3-4 พันอ่ะ ถูกไหมครับแล้วพอสุดท้ายมันกระจายอ่ะตอนนี้มันก็กระจายไปไหนไปซัมเมอร์ไป BU ไปนั่นไปเนี่ยถูกป่ะมันก็ ทั้งคนเล่นและกลุ่มคนดูมันก็กระจายอ่ะโห มันก็ทำอะไรไม่ได้แต่ละคนมันก็อยากมีจุดยืนเป็นของตัวเองอ่ะผมพูดตรงๆ ใช่ไหมล่ะกับการสมมุติถ้าเกิด ทีเอสเป็นที่หนึ่งหรืออะไรแล้ว พวกผมทำไง มันก็ ถูกไหมล่ะของก็เท่ากันฮะถ้าพูดแต่ก่อนที่เล่นกันของนี่เท่ากันหมดนะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่
จำได้ไหมเล่นแค่อาวุธ
StarTown
เล่นแค่อาวุธ
ขอให้สนุกกับการสวมบทบาทนะคะ
จะบอกว่าของตามอะไรไม่มีนะเพราะแต่ก่อนไม่มีประมูลหรืออะไรไม่มีนะ ตอนแต่ก่อนที่เล่นอ่ะใช้แต่ฝีมือกับสมอง ของเท่ากันหมดอาวุธแม่งหาได้อยู่แล้ว เก็ตถูกไหม
สภา โดนนะ
ผมไม่รู้หรอกถ้าถามในมุมมองผมที่ผมเล่นแค่ tier บนๆมันก็อย่างเงี้ยแหละ ทำผมก็ทำอะไรไม่ถูกอ่ะ เขาเล่นได้แต่เขาอยากหาแก๊งใหม่ๆไม่ใช่เดิมๆ ด้วยต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับผมเข้าใจนะว่าเล่นแก๊ง tier ใหม่ๆอ่ะ ถามว่าแก๊ง tier ที่กากๆเขาอยากเล่นด้วยไหมดีกว่าเหมือนผมแต่ก่อนที่เล่นอ่ะแก๊งที่มันอยู่ tier ต่ำกว่าเขาไม่อยากเล่นกับเราหรอกครับ ผมพูดถูกไหม เหมือนผมก็ไม่ได้อยากเล่นกับเซอร์อะแต่เซอร์ก็มาวุ่นวายกับผมอะณตอนเนี้ย คิดว่าผมอยากเล่นด้วยเหรอผมสู้ไม่ไหวผมไม่อยากเล่นหรอกมันแพ้มันก็ไม่อยากเล่นทางนั้นแหละอย่าคิดอย่างนั้นเลย ถูกปะล่ะ มัน เล่นเกมมันก็ไม่อยากมีใครอยากแพ้หรอก
พี่ครับพี่ผมฝากขอโทษคนในแก๊งหน่อยนะผม
เออ โดนเรื่องอะไรอ่ะพูดเรื่องจริงทางนั้น
มีพี่มีดอกหนึ่งมาดิ
อะไรเดี๋ยวผมออกนี่ผมก็ตีไก่ผมก็ซัดไก่เต็มที่เหมือนเดิมมึงจะคิดอะไรเยอะ คิดอะไร คนในแก๊งมันไม่ได้รักผมหรอกครับ ผมเข้ามาเพราะพี่ ผมเข้ามาเพราะพี่ตอชวนอีกอย่างหนึ่งอะผมไม่ได้เข้ามาจะมาอะไรเลย
โทษทีที่พวกกูเดินกันแรงและพวกมึงโดนกูแซงก่อนจะโชว์ทีที่มากลางหลังผู้คนทำให้มึงระแวงอย่าพลาดท่าไปโดนแทงมึงหรือเปล่าแกมึงคือความหวังจมอยู่ในปากอยู่ในซากกูไม่ขุดมึงขึ้นมาเพราะทุกคนมันต้องตามความฝันออสตาจะทำให้พวกมึงเกิดถ้ามึงพร้อมจะเปิดกูก็ไม่กลับหลังหันในเชี่ย
ดับเครื่องชนพวกกูพุ่งกันไปสุดแรงเกิดเป้าหมายอยู่สูงพวกกูพร้อมจะคว้าให้มันเข้ามาปะทะรับแรงระเบิดออซาลีนาพวกกูลอยเฉียดฟ้าท้อง